สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 นะ ชาวราศีพิจิกวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ สัญญาณออกมาบอกว่า ชาวราศีพิจิกจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ ที่มีการส่งผ่านนะ transition นะคะ มีการส่งผ่านจากรูปแบบเดิมๆหรือสภาวะที่มันไม่เวิร์กมาก่อนอะไรเงี้ยไปสู่ รูปแบบใหม่สถานการณ์ใหม่สภาวะใหม่ที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกบางคนนะอาจจะมีการเดินทางก็ได้นะคะ เป็นการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะ สัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่รักความถูกต้องนะ เหมือนช่วงนี้การตัดสินใจอะไรหลายอย่าง คุณจะเน้นความถูกต้องแล้วก็สิ่งที่ควรเป็นนะ สิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะ ตามธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆที่ดีนะ ขึ้นมาว่าคุณจะตัดสินใจทุกอย่างอย่างถูกต้องดีงามนะคะ และหัวใจคุณนะคะ เป็นหัวใจของคนที่รอ เป็นสัญญาณการรอคอยใครบางคนในชีวิตคุณนะคะ และตัวคุณเองเป็นสายพร้อมเพย์เลย นั้นหมายความว่ามีความมั่นคงเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีมากเลยนะคะ หัวใจกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ การเดินทางหรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณมีการปรับเปลี่ยนนะ อาจจะนำไปสู่การพบเจอคนคนนั้นก็ได้นะคะ ว้าว ทีนี้หัวใจคุณนะคะ เป็นหัวใจที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆ คุณตั้งใจที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จว่างั้นเถอะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ เด็ดขาดมั่นคงมั่นใจ อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ และ สัญญาณในอนาคต สัญญาณในอนาคตออกมาสวยมากเลยนะ เป็นสัญญาณของคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินนะคะ อะไรที่คุณตั้งใจในการพัฒนาตนเองนะ ในเรื่องหน้าที่การงานการเงินจะออกมาสวยมากๆนะคะ มีสัญญาณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ และนี่น่าจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ในเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าชีวิตครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สัญญาณออกมาว่า คุณมีช่วงเวลาที่ มีการพักใจอะไรบางอย่างอยู่ช่วงหนึ่งนะ เหมือนมีการพักใจสร้างพลังงานบวกตัวเองขึ้นมาดีมากเลยนะคะ มีการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่ชัดเจนนะ ใช้สติใช้ความรอบคอบนะคะ ใช้ไหวพริบอะไรต่างๆ คือคุณคิดถึงเหตุผล คิดถึงทุกเรื่องราวนะคะ มีการพิจารณาอะไรหลายอย่าง และมีการตัดสินใจค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ประมาณว่าหล่อสวยและรวยมากนะคะ สำหรับคู่แต่งงานนะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานน่าจะมีสัญญาณของการมีบุตรด้วยนะคะ สำหรับคู่แต่งงานที่อยากมีข่าวดีนะคะ ก็จะมีสัญญาณนี้ขึ้นนะ แต่ถ้ายังไม่แต่งงานนั่นหมายถึงคุณพร้อมแล้วที่จะแต่งงานหรือว่ามีการมองไปถึง การแต่งงาน การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะไรประมาณนี้นะ มาดูสัญญาณคนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ว้าวเลยนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าในบางคู่อาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะ หรือถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็จะมีแผนอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะในความสัมพันธ์ของคุณนะ ช่วงเดือนมิถุนายนเหมือนเขาจะกังวลหรือว่ากลัวสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ น่าจะเป็นคนทางไกลนะ ตัวเขาเองนะคะมีสัญญาณว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจก็ได้นะคะ หรือมีหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบสูงมากนะคะและหน้าที่การงานนี้จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจดีมากนะ สัญญาณการแต่งงาน การใช้ชีวิตเวลาหวานร่วมกันอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ใจตรงกันและกำลังรอคอยจังหวะเวลาก็ได้นะ มีสัญญาณออกมาประมาณนี้นะคะ มาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ ช่วงมิถุนายนนะคะ สัญญาณการรอคอยออกมาอีกแล้ว <laughs> เหมือนทำยังไงก็ได้ให้มาเจอกันนะคะ อีกใจหนึ่งก็รอจังหวะเวลาอยู่นะคะ ถ้าเป็นคนทางไกลก็อาจจะติดเรื่องของการเดินทางนะคะ สถานการณ์ต่างๆก็ได้นะ ดังนั้นต้องมีการรอคอยเวลานะคะ คนคนนี้นะคะมีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือต่างศาสนาก็ได้นะคะ อยู่ไกลกันแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะเดินทางมาหาคุณนะ อาจจะคุณไปหาเขาหรือเขามาหาคุณก็ได้นะ เป็นสัญญาณว่ากำลังรอคอยจังหวะเวลาอยู่นะคะ และจะพยายามทำทุกอย่างให้รอบคอบมีความตั้งใจมากขึ้นนะ ถ้าเป็นคนทางไกลนะ รอสนามบินนะคะ เปิดหลายๆประเทศนะ ก็จะได้เดินทางแล้วนะคะ รออีกนิดนึงเนาะ รอสถานการณ์ให้มีการคลี่คลายลงไปสักระยะหนึ่งนะคะ อีกนิดนึงเนาะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ สัญญาณในอนาคตสวยมาก เป็นสัญญาณการอยู่ร่วมกันของเนื้อคู่คู่ชีวิตนั่นเองนะ ว้าว มีการแลกถ้วยความรักนะคะ เป็นคู่ที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีการช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำงานนะคะ ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ อาจจะมีการค้าขาย อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่จะช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ และจะเป็นอะไรที่ ออกมาสวยงามมากๆเลยนะ มีความมั่นคงสัญญาณดีมากเลยนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ ขึ้นการ์ด The Wedding มาเลยนะคะ มีสัญญาณดึงดูดการแต่งงานนะ ว้าว คลิกยาวๆนะคะ <laughs> สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะ ทีนี้ Angel ออกมาบอกว่า ขอให้คุณปลดปล่อยพลังงานลบนะ Release your ex คืออะไรก็ตามที่คุณเผลอแบกเข้ามาแล้วเป็นพลังงานลบอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ work มาก่อนเนาะ แล้วคุณยังจดจำหรือว่าเผลอแบกพลังงานลบเข้ามาด้วยนะคะ Angel บอกว่าให้ปลดปล่อยออกไปเถิดนะ และขอให้คุณให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการให้โอกาสตัวเองด้วยก็ได้นะ ถือว่าเป็นการให้โอกาสทั้งให้ความรักเข้ามา เป็นการให้โอกาสหรืออนุญาตให้ตัวคุณเองได้มีความรักอีกครั้งหนึ่งนะ และมีสัญญาณหนึ่งออกมาคือ reconciliation หมายความว่าเป็นลักษณะของการ return กลับมานะคะ มีสัญญาณว่าเขาอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณก็ได้นะคะ มีสัญญาณการ return การกลับมาของคนรักเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยพูดคุยกุ๊กกิ๊กกันมาก่อนนะคะ แล้วห่างกันไปแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนี้ก็ได้นะคะ มีสัญญาณว่าขอให้คุณเนี่ย เหมือนปลดปล่อยพลังงานลบสร้างพลังงานบวก แล้วก็ให้โอกาสให้ความรักเข้ามาในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะสิ่งนี้จะดึงดูดสัญญาณการแต่งงานนั่นเอง ว้าว สัญญาณสวยมากนะคะ บางคู่ของชาวราศีพิจิกอาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่การแต่งงานขึ้นมาหลายๆจุดเหมือนกันนะ แล้วก็มีสัญญาณในบางคนของชาวราศีพิจิกที่ยังมีการรอคอยจังหวะเวลาอยู่นะคะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยหรือไม่มั่นใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ขอให้ปลดปล่อยอารมณ์ลบนั้นออกไปเถอะ แล้วก็ เรียนรู้การให้อภัยนะคะ ขึ้น forgiveness ขึ้นมาเลยนะคะ เรียนรู้การให้อภัย ให้อภัยอดีต ให้อภัยเรื่องราว และที่สำคัญให้อภัยตัวคุณเองด้วยนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าคุณให้อภัยแล้วปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตไปได้นะ คุณจะมีพลังงานบวกเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ เหมือนจะมี พลังงานที่จะสามารถส่งต่อให้ผู้คนได้ด้วยนะ คือตัวคุณเองสามารถส่งต่อพลังงานบวกให้กับคู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้ผู้อื่นรอบข้างได้ด้วยนะคะ มีสัญญาณของคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนอยากเข้ามา หาคุณเป็นที่รักของทุกคนอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณสวยนะคะ และตัวคุณเองนะคะ ขอให้พูดคุยอะไรต่างๆกับคู่รักนะคะ ขอให้คุณพูดคุยแบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววน่ารัก มีความสุขสนุกสนานนะคะ กับคู่ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะนี่จะเป็นเสน่ห์ของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ที่จะผูกคุณทั้งคู่เข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะแข็งแรงนะคะ สตรองมากขึ้นนะ ว้าว ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ